สวัสดีครับนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะฮะวันนี้ก็ มีสินค้าเป็น ชุดแอมนะครับติดผนังนะฮะสำหรับใช้ในห้องเรียนนะครับหรือจะเป็นห้องประชุมนะครับสำหรับห้องที่ไม่กว้างมากนักนะครับก็จะมีมาอยู่สามรุ่นนะฮะมาในวันนี้ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ของ NPE นะครับเป็นรุ่น ที ไอ นะครับมี ที ไอ ก็สามศูนย์สามนะฮะ ที ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะแล้วก็ ที ไอ หนึ่งสองศูนย์นะฮะเรามาดูว่าสามรุ่นนี้นะครับมีความแตกต่างแล้วก็การใช้งานแตกต่างกันมากน้อยเพียงไรนะครับในชุดนะครับที่ผมจัดมาก็จะเป็นตู้ลำโพงของแบรนด์ NPE ทั้งชุดนะครับทั้งสามรุ่นนะครับจะมีอยู่สามรุ่นมีสีดำนะครับสีขาวนะฮะก็จะเป็นลำโพงนะครับสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วนะครับเป็น ห้าศูนย์สอง ที นะครับแล้วก็เป็น หกศูนย์สอง ที นะฮะแล้วก็ สี่ศูนย์สอง ที นะฮะแบบมีลายและไม่มีลายนะครับสามารถปรับโวลต์ได้นะครับสำหรับลำโพงนะครับในห้องเรียนนะครับก็ต้องดูว่าพื้นที่ที่ใช้สอนนะฮะมีความกว้างแค่ไหนนะฮะก็สามารถจัดลำโพงใส่ได้ให้เหมาะสมนะครับหรือแอมนะครับก็สามารถ เลือกตัวที่เหมาะกับพื้นที่การใช้งานนะครับเริ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นของ NPE ที ไอ สามศูนย์สาม นะครับตัวนี้เล็กกระทัดรัดนะครับสามารถต่อ line input ได้นะครับเป็นช่อง ซี ดี นะครับ ซี ดี หนึ่ง ซี ดี สอง เป็นแบบ อาร์ ซี เอ นะครับก็มี line out นะครับ line out เป็น อาร์ ซี เอ หนึ่งช่องนะครับสามารถต่อลำโพงซ้ายขวาได้ นะฮะมีมอกเรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่สามสิบวัตต์นะครับข้างละสามสิบวัตต์นะฮะสามารถขับได้ที่ไม่เกินตู้หกนิ้วนะครับในชุดที่ผมโชว์อยู่เนี่ยครับสามารถขับได้ทุกตู้นะครับ แต่ถ้าตู้อย่างหกนิ้วก็ได้ข้างละตู้นะครับถ้าเป็นตู้เล็กอย่างนี้ได้ถึงสี่ตู้นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่สามสิบวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับมี aux in นะครับ aux in ก็จะเป็น ซี ดี หนึ่ง ซี ดี สอง นะฮะมีไมค์อีกสองไมค์นะครับสองรูนะฮะแล้วก็มี อี คิว สาม band นะฮะมี low mid high นะครับแล้วก็ master หลักนะฮะสำหรับเปิดนะฮะตัวนี้นะครับเสียงเหมาะมากสำหรับใช้บรรยายนะครับเสียงคมชัดนะฮะลำโพงเล็กๆเนี่ยที่คู่นี้ผมต่อไว้นะฮะเดี๋ยวทดสอบนะฮะอันนี้สวิตช์เปิดเครื่องอยู่นี่นะครับ เนาะ สวิตช์เปิดเครื่องอันนี้ master หลักนะครับอันนี้ควบคุมทั้งเครื่องนะฮะเวลาพูดไมค์ก็จะมีไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับอยู่นี่นะฮะนะช่องไมค์ก็อยู่โซนนี้นะฮะถ้าจะต่อเปิดเพลงก็อยู่ข้างบน นะครับต่อลำโพงนะครับลำโพงก็อยู่ข้างบนเช่นกันทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สำหรับชุดของ NPE นะครับตัวนี้นะครับรุ่น ที ไอ นะครับสามศูนย์สาม ตัวนี้นะครับสามารถเปิดทิ้งได้ทั้งวันนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นระบบหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแบบดั้งเดิมนะฮะมีซิงค์ระบายความร้อนนะครับมีช่องลมนะครับระบายลดการใช้งานในเวลานานๆได้นะครับเพราะว่ามันมันช่วยระบายความร้อนออกมานะฮะถ้าระบายไม่ทันนะครับก็จะทำให้ ไอ ซี มันร้อนเกินแล้วก็ไหม้นะครับเนาะแต่ตัวนี้นะฮะเขาทำมาดีนะฮะกว้างนะฮะ เออยาวเลยนะตัวนี้เหมาะมากนะครับน้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่เสียงชัดเจนแน่นอนนะครับตัวนี้แบรนด์ของ เอ็น พี อี นะครับเขาการันตีนะครับอ่าเสียงได้ทั่วถึงแน่นอนนะครับนักเรียนประมาณห้าสิบคน ได้ยินแน่นอนนะครับถ้าเป็นห้องนะครับก็จะเหมาะประมาณห้องแปดคูณแปดเมตรได้เลยนะครับเสียงชัดเจน นะครับถือว่าดังพออันนี้ผมเปิดยังไม่ถึงครึ่งเลย นะครับเสียงชัดเจนมากลำโพงเล็กๆนะครับตัวนี้เป็นลำโพงสี่นิ้วตัวนี้มีลายด้วยนะครับเป็นลำโพงรุ่น เอช บี สี่ศูนย์สอง ที นะครับมีลายในตัวนะฮะปรับโวลต์ที่แปดโอห์มนะครับที่ผมใช้อยู่ในกรณีทำเป็นตู้ลำโพงตามสายนะครับเป็นเสียงตามสายก็มาปรับเอาที่กี่วัตต์นะครับอยู่ที่ระยะนะครับแต่ตัวแอมป์ตัวนี้ไม่มีลายนะครับต้องหาซื้อแอมป์ที่มีลายถึงจะสามารถปรับด้านหลังตัวนี้ของตู้ลำโพงได้นะครับเสียงถือว่าคมชัดมากนะครับสำหรับไมค์นะครับที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นไมค์ของ เอส เอ็ม ห้าเจ็ด เอ ของ เอ็น พี อี เช่นกันนะครับแบรนด์ เอ็น พี อี ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมแนะนำเสียงดีนะฮะพูดไม่เหนื่อยพูดไกลๆก็ชัดเจนดีนะฮะเครื่องที่สองก็จะตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับวัตต์ก็จะสูงขึ้นมานะฮะเป็นรุ่น ที ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะฮะมีความแตกต่างก็คือกำลังวัตต์ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะฮะแล้วก็มีลูกเล่นขึ้นมาใหม่จะเป็น ยู เอส บี นะครับสามารถเล่นแฟลชไดรฟ์หรือวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะฮะสวิตช์นะครับตรงนี้มีนะครับเปิด เอฟ เอ็ม นะครับสามารถใช้ไมค์ได้สามตัวนะครับได้สามช่องเลยนะครับอิสระนะฮะแล้วก็มี ออก หนึ่ง ออก สอง ออก Input นะครับคือต่อตรง อาร์ ซี เอ ออก หนึ่งนะครับออก สองนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะหรือออกก็ได้นะฮะ แล้วก็มี Line Out หนึ่งช่องเป็น อาร์ ซี เอ เหมือนกันนะครับ นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมนหลักนะครับนี่ นะฮะในกรณีเปิดเพลงนะครับ เอ็ม พี สาม นะฮะ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ลำโพงสี่นิ้วถึงแปดนิ้วก็ได้นะครับแต่ตัวนี้จะลงได้ที่ประมาณสี่โอห์มที่แปดสิบวัตต์นะครับมันก็จะอยู่ข้างละห้าสิบวัตต์นะครับที่แปดโอห์มคูณสองนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยวัตต์นะครับส่วนสี่โอห์มก็อยู่แปดสิบวัตต์ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับที่สี่โอห์มแต่ตัวนี้นะครับมีดีตรงที่มันลงได้ที่สองโอห์มนะครับสองโอห์มอยู่ที่ตัวนี้หนึ่งร้อยสิบวัตต์เลยนะครับข้างละหนึ่งร้อยสิบวัตต์นะฮะสองโอห์มก็สามารถต่อตู้ประมาณเนี้ยนะฮะได้ข้างละสี่ตู้นะฮะสำหรับใช้ในห้องประชุมนะครับใหญ่ๆนะฮะสี่มุมเลยลูกเล่นนะก็จะมีคล้ายๆกับรุ่นแรก ที ไอ สามศูนย์สาม นะครับแต่มีเพิ่มมาคือไมค์หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็มีปรับ อี คิว ได้แค่สองแบนด์นะครับมีแค่เบสกับแหลมนะครับแล้วก็มีปุ่มเวลาเปิดเพลงนะครับในกรณีเปิดเพลงนะครับ ถ้าผมกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วผมพูดไมค์นะครับ ถ้าผมพูดไมค์นะครับทดสอบหนึ่งสองเห็นไหมครับอ่ามันจะลดระดับเสียงลงเองนะครับตัวนี้เวลาคุณครูนะครับเอาไปใช้ในหน้าห้องเรียนอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้มีระบบแบบนี้นะครับเนาะเวลาเก็บสาย นะครับเก็บสายต่อสายนะครับมันจะมีช่องให้นะฮะแล้วก็มีล็อกเกอร์นะครับอย่างเช่น สายไมค์นะครับถ้าจะใช้นะครับควรจะสอดเข้ารูตรงนี้นะฮะ นะตัวนี้ห้อยผนังได้นะครับรูเนี่ยติดผนังได้สี่รู นะครับก็สอดเข้าตรงนี้ได้เลยสายไฟสายอะไรต่างๆนะครับไปเข้าปลั๊กนะฮะเวลาไม่ใช้งานนะครับปิดได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม นะฮะเนี่ยมีกุญแจให้พร้อมนะครับนี่มีเสาอากาศสำหรับฟังวิทยุนะครับ นะมีรีโมทให้ด้วยนะครับ เนี่ยมีกุญแจไว้เปิดล็อกนะครับปิดเปิดได้เลยนะครับตัวล็อกเกอร์นะครับเป็น เป็นเหล็กนะครับเนาะมีความแข็งแรงคงทนนะฮะส่วน การต่อลำโพงนะครับก็จะเป็นซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ด้านบนนะฮะกับปลั๊กไฟ นะครับ เนาะอันนี้ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันแต่จะมีน้ำหนักกว่าตัวนี้เยอะนะครับ นะอันนี้สวยเลยนะครับ นะฮะก็ ตัวนี้ก็จบไปนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ที่ข้างละห้าสิบวัตต์นะครับก็คูณสองนะครับถ้าแปดโอห์มที่ห้าสิบวัตต์นะครับเนาะถ้าสี่โอห์มก็อยู่แปดสิบนะครับถ้าสองโอห์มก็อยู่หนึ่งร้อยสิบวัตต์นะฮะเนาะเป็นวัตต์ อาร์ เอม เอส นะฮะ ตัวนี้นะฮะใช้ดีนะครับอันนี้เป็นสินค้าขายดีนะครับสำหรับร้านนะฮะสำหรับห้องเรียนส่วนมากจะนิยมใช้ตัวนี้นะฮะเพราะอะไรคุณภาพเสียงเขาได้นะครับ นะเสียงดีมาก แล้วมาต่อกันตัวต่อไป นะครับตัวต่อไปนะครับเป็นรุ่น ที ไอ หนึ่งสองศูนย์ ดับเบิลยู นะฮะตัวนี้มีความแตกต่างจากตัวนี้คือตัวนี้นะครับมีตัวเล่น ยู เอส บี และ Bluetooth นะครับอยู่ในตัว นะฮะมีเพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับการใช้งานนะครับตัวนี้จะมีไฟ phantom ดี ซี สิบห้าโวลต์นะครับมาเพิ่มมันใช้งานอิสระนะครับ ดี ซี สิบห้าโวลต์นะฮะตัวนี้เป็นไฟไฟ phantom นะฮะสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะอิสระยังไงก็คือแต่ละช่องไมค์นะครับสามารถปรับได้ทุกช่องนะครับจะใช้ช่องไหนนะฮะสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะไมค์ในห้องอัดอะไรต่างๆนะครับที่ใช้ฐานเก้าโวลต์อะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะครับนะ อ่าเป็นไมค์ตั้งโต๊ะแบบ ห้องประชุมนะครับ แบบนั้นก็ใช้ได้นะครับเนาะแค่มีสายที่ต่อเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเข้าตรงนี้นะฮะย้ำว่าถ้าใช้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับแนะนำให้ใช้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับที่ต่อขนานนะครับนะอย่าไปต่อ mono ไม่งั้นช็อตแน่นอนนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ไมค์นะครับตัวนี้จะมีสามไมค์เช่นกันนะครับกับตัวแรกอ่าลืมบอกไปนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ combo jack นะฮะตัวนี้สามารถเสียบได้ทั้งแบบหัว monophone แล้วก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สามขานะครับเสียบเข้าได้สองแบบในรูเดียวอันนี้จะดีหน่อยนะครับตัวนี้ก็มีรีโมทมี กุญแจมาให้นะครับมีปลั๊กไฟมาให้เช่นกันนะฮะมีล็อกเกอร์นะฮะแล้วก็มี aux นะครับ aux in นะครับ aux input นะครับสองช่องเช่นกันครับ aux หนึ่ง aux สองนะฮะเป็น อาร์ ซี เอ ขาวแดงนะครับสองช่องแล้วก็มี line out นะฮะหนึ่งช่อง อาร์ ซี เอ ขาวแดงนะฮะแล้วก็มี ตัว ลดเสียงนะครับลดระดับเสียง สำหรับการใช้ไมค์เช่นกันนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้ก็ลงได้ที่สองโอห์มนะครับสูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับที่สองโอห์มสามารถต่อตู้ขนาดนี้ได้ถึงแปดตู้เลยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันนิดนึงนะฮะการเปิดเพลง นะฮะตัวนี้ผมก็จะต่อเป็นตู้ตัวนี้นะครับ นะการใช้งาน ที่ช่องออกสองนะครับ ถ้าออกหนึ่งก็จะเป็นตัวสายสัญญาณ อาร์ ซี เอ ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมี สามจุดห้า มิลออกหนึ่งนะครับ Input มีนะครับนะมีให้หนึ่งช่อง นะครับแล้วที่เก็บสายนะครับที่สอดสายนะครับสามารถสอดได้สามช่องนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ถ้าใช้ในห้องเรียนนะครับหรือ ในห้องประชุมนะครับถ้าสี่ตู้นะครับก็ขนาดพื้นที่นะครับของแอมป์ตัวนี้ที่สามารถกระจายเสียงได้ทั่วถึงนะครับก็สามารถใช้ได้ที่สี่ตู้ก็ประมาณตู้ละหกนิ้วสี่ตู้ได้เลยนะครับถือว่าดังมากนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างของพื้นที่ น่าจะอยู่ราวๆสิบนะครับสิบถึงสิบห้าเมตรนะครับนะสี่ตู้สี่มุมได้เลยนะครับถือว่าดังนะครับสำหรับห้องประชุม นะครับ อันนี้ใช้ได้เลยอันนี้บอกเลยว่าใช้ได้นะครับเสียงดังนะครับอันนี้ผมเปิดเบาๆนะ เนี่ย ครับทีนี้มาทดสอบเสียงไมค์กันนะครับ นะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบห้าห้าห้าทดสอบหนึ่งสอง นะครับ ครับก็เสียงก็แนวแนวนี้นะฮะเสียงดีมากนะครับสำหรับชุด เอ็น พี อี นะครับอ่าตัวนี้ผมต่อกับตู้ เอ็น พี อี นะครับ เอช บี นะครับหกศูนย์สอง ที นะฮะเป็นสีขาวนะฮะดอกหกนิ้ว นะครับอยู่กำลังวัตต์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ เนาะตู้ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวกลางนะครับเผื่อท่านไหนสงสัยนะครับตัวนี้อยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับนะข้างละหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ตู้ละหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ตัวนี้นะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะส่วนตัวนี้อยู่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆนะฮะเนาะแต่เพียงเท่านี้ไว้ค่อยพบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ